ตัวอย่างใบกำกับภาษีแสดงเลขผู้เสียภาษีและสำนักงานใหญ่หรือสาขาตามมาตรฐานใหม่นะครับ มุมขวาบนก็คือแสดงสำนักงานใหญ่หรือสาขาของกิจการเรา ลงมาก็คือแสดงเลขผู้เสียภาษีของกิจการเรา มุมซ้ายตรงนี้ก็คือแสดงเลขผู้เสียภาษีและสำนักงานใหญ่หรือสาขาของลูกค้านะครับ อันนี้เราก็ต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรมนิดนึงก็คือไปที่เว็บ เอ ซี ซี ออฟฟิศ ดอท คอม กด Enter นะครับ หรือคลิกเลือก เมื่อมาที่หน้าเว็บนะครับ เราก็คลิกไปที่แถบ Download คลิก Download AccBilling คลิกเริ่มดาวน์โหลด คลิก Run กรณีมีตัวเตือนขึ้นมาอีกครั้งนะครับ แล้วก็คลิกปุ่ม Run คลิก Next Next นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกปุ่ม Change เพื่อความปลอดภัยของข้อมูลนะครับ เราพยายามติดตั้งได้ดีขึ้นไปนะครับ แล้วก็ลบ C ออกตัวเดียวแล้วพิมพ์ D เข้าไปแทน เสร็จแล้วคลิกโอเค คลิก Next คลิก Next แล้วก็คลิก Install นะครับ จนกระทั่งโปรแกรมติดตั้งเสร็จนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกปุ่ม Finish ปิดหน้าจอให้หมดนะครับ ไปดูด้านหน้า Windows นิดนึงก็จะมีไอคอน AccBilling โชว์ขึ้นมานะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าโปรแกรม รอให้โปรแกรมโหลดสักครู่นะครับ จนมีหน้าล็อกอินโชว์ขึ้นมานะครับ เราก็ใส่ password เข้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วคลิกโอเค เริ่มต้นข้อมูลใหม่นะครับ เราก็ต้องไปตั้งชื่อกิจการของเราก่อน เราก็คือไปที่ระบบ ไปที่เมนูเพิ่มแก้ไขบริษัท คลิกปุ่มด้านขวานะครับ ปุ่มที่สอง เราคลิกปุ่มเพิ่มบริษัทเข้าไปนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือเป็นการใส่ชื่อและที่อยู่ของกิจการเรานะครับสำหรับการเก็บข้อมูลและก็แสดงในหัวบิลตอนพิมพ์นะครับ ก็ระบุชื่อกิจการของเรานะครับ เสร็จแล้วก็กด Enter ระบุที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ตามที่ต้องการนะครับ ส่วนที่สำคัญนะครับก็คือ เลขผู้เสียภาษีนะครับของกิจการเราตัวนี้ก็คือเหมือนสักครู่ที่แสดงให้เห็นมุมขวาด้านบนของบิลนะครับ เราก็ระบุ เลขผู้เสียภาษีของเราเข้าไปนะครับ สิบสาม หลัก เสร็จแล้วก็กด Enter สาขานะครับถ้าเป็นสำนักงานใหญ่ก็ปล่อยว่างนะครับแต่กรณีถ้าเป็นสาขาก็ระบุเลขที่สาขาเข้าไป เสร็จแล้วกด enter ชื่อสาขาถ้ามีนะครับก็ระบุเข้าไป เสร็จแล้วก็คลิกปุ่ม save เบื้องต้นก็คือเป็นข้อมูลเปล่านะครับ นะครับแล้วก็ระบุปีปัจจุบันเข้าไป เสร็จแล้วก็คลิกปุ่ม save เราจะกระทั่งโปรแกรมโหลดข้อมูลให้เราเสร็จนะครับก็จะมีชื่อกิจการของเราโชว์ขึ้นมานะครับคราวนี้ก็เราจะต้องนำชื่อกิจการเราไปใช้งานนะครับ เราก็คลิกปุ่มมุมขวาแรกเลยเลือกบริษัทเลือกปี เลือกปีที่ต้องการนะครับแล้วก็คลิกปุ่มเลือก ตอนนี้สังเกตดูหัวด้านบนนะครับก็จะเป็น ตัวแสดงชื่อกิจการของเราเข้าไปนะครับ ว่าได้ถูกนำมาใช้งานแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกปุ่มออกมานะครับเพื่อลองไปทำบิลขายดูนะครับ เราก็คลิกไปที่เมนูขาย นะครับก่อนบันทึกบิลขายนะครับเราต้องไปเก็บประวัติลูกค้านิดนึง นะครับก็ไปที่ลูกค้า นะครับ เพิ่มข้อมูลใหม่ของลูกค้าของเราเข้าไปนะครับ เราคลิกปุ่ม New หรือ เอฟ สอง เพิ่มนะครับ cursor จะมารออยู่ที่รหัสลูกค้านะครับกด Enter ไปเลยให้มัน auto นะครับ คำนำหน้าเราก็ เอฟ สาม หรือคลิกขอตัวช่วยนะครับ รูปกระดาษขาวๆข้างๆนะครับ ก็ไปเลือกคำนำหน้านิดนึงว่าลูกค้าเราเป็นบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดหรือร้านนะครับ เสร็จแล้วคลิกปุ่มเลือกเข้าไป Enter นะครับ วันนี้ก็ระบุชื่อลูกค้าของเราเข้าไป ที่อยู่ด้วยนะครับ แต่ตัวอย่างนี้ก็ยังไม่ได้บุนะครับ ก็ไปส่วนที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับเหมือนกรณีของเรานะฮะก็คือเลขผู้เสียภาษีของลูกค้านะครับ ก็ต้องระบุเข้าไปสิบสามหลัก เสร็จแล้วก็กด enter มาที่สาขาที่นะครับกรณีถ้าลูกค้าเราเป็นสำนักงานใหญ่นะก็ปล่อยว่างนะครับแต่กรณีถ้าเป็นสาขาก็ระบุเลขที่สาขาเข้าไปนะครับ เมื่อบันทึกข้อมูลเสร็จนะครับแล้วก็คลิกปุ่ม Save นิดนึงคลิกรูปแผ่นดิสก์ หรือกดแป้นคีย์บอร์ด เอฟ เก้า นะครับ คราวนี้เราได้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ นะครับกรณีคลิกไปที่เมนูสินค้า นะครับก็คือเป็นการบันทึกรายการสินค้าเข้าไปสำหรับการเปิดบิลเหมือนกันก็บันทึกลักษณะเดียวกันกับการบันทึกลูกค้าเมื่อกี้นะครับ นี่ผมจะข้ามขั้นตอนนี้ไป อันนี้เราลองไปเปิดที่ เมนูขายเชื่อสินค้าหรือขายสดนะครับ เราก็คลิกไปที่ขายเชื่อสินค้านะครับ ยกตัวอย่างให้เป็นกรณี ขายเครดิตนะครับทีนี้ก็ต้องเพิ่มลิงก์เข้าไปก็คลิกปุ่ม new เพิ่มแล้วกดเป็น เอฟ สอง นะครับรหัสลูกค้าแล้วก็ดับคลิกหรือกด เอฟ สาม เข้าไปนะครับ ก็จะมีโชว์ฐานข้อมูลเมื่อกี้ที่เราเพิ่งคีย์ข้อมูลเข้าไปนะครับ แต่เราเลือกลูกค้าตามที่เราต้องการเสร็จแล้วก็คลิกเลือกนะครับ ได้ที่กด enter นะครับวันที่ก็จะเป็นวันปัจจุบันอัตโนมัตินะครับ ระบุวันที่ให้เครดิตนะครับเสร็จแล้วกด enter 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 มา enter จนมาถึงช่องรหัสสินค้าเราก็ดับคลิกหรือ เอฟ สาม เข้าไป นะครับเลือกรายการสินค้าตัวที่เราต้องการนะครับ เลือกที่ปุ่มเลือกเข้ามา enter มาที่ช่องรายการนะครับ ช่องรายการนี้เราสามารถอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมได้เหมือนกันนะครับว่าสินค้าตัวนี้เราจะอธิบายเพิ่มเติมยังไงนะครับให้เราดับคลิก เอฟ สาม เข้าไปนะครับ ก็ระบุรายละเอียดหรืออธิบาย ตัวสินค้าตามที่เราต้องการเพิ่มเติมนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกปุ่ม โอเค กด enter นะครับใส่จำนวนที่เราต้องการขาย enter นะครับ ราคาตัวนี้จะดึงมาจากทะเบียนสินค้าอัตโนมัตินะครับหรือเราแก้ราคาเองได้ตามต้องการนะครับ กด enter มันเรื่อยก็จะลงมาบรรทัดที่สองอัตโนมัตินะครับกรณีถ้า มีรายการสินค้ามากกว่าหนึ่งรายการแล้วก็สามารถบันทึกเพิ่มเติมเข้าไปได้เรื่อยๆนะครับ บันทึกเสร็จแล้วก็คลิกปุ่ม save อ่าคราวนี้เรามาดูผลลัพธ์นิดนึงนะครับ นะฮะส่วนตรงนี้ก็คือแสดงสาขานะครับ ว่าเป็นสำนักงานใหญ่หรือสาขาตามที่เราระบุไว้นะครับ อันนี้เรามาพิมพ์บิลนิดนึง นะครับคลิกแว่นขยายก็คือพิมพ์ถ้าไม่ต้องการดูเราก็ขอคลิกรูปเครื่องพิมพ์ขอพิมพ์ได้เลยนะครับอันนี้เราขอดูก่อนก็คือแว่นขยาย แล้วต้นฉบับแล้วเริ่มพิมพ์นะครับ ก็จะเห็นตามตัวอย่าง ของบิลนะครับเห็นไหมมุมขวานี้ก็คือสำนักงานใหญ่ของกิจการเรานะครับเลขผู้เสียภาษีของกิจการเรา นะครับ เราก็จะเห็นเลขผู้เสียภาษี นะครับอันนี้ชื่อลูกค้านะครับ เลขผู้เสียภาษีแล้วก็สำนักงานใหญ่หรือสาขาของลูกค้าเรานะครับ ถ้าเราต้องการคลิกพิมพ์แล้วก็คลิกปุ่มเลือกเครื่องพิมพ์ได้เลยนะครับ ถ้าไม่ต้องการพิมพ์นะครับก็คลิกออก เราสามารถคลิกปุ่มแก้ไขฟอร์มนะครับสามารถปรับรูปแบบของบิลเองได้ตามต้องการหรือใส่รูปโลโก้เข้าไปนะครับ และก็สามารถปรับให้ลงตามช่องของบิลสำเร็จรูปนะครับที่สั่งมาจากโรงพิมพ์นะครับ ดูวิดีโอเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ เอ ซี ซี ออฟฟิศ ดอท คอม นะครับ ผมขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ